ครับ
แม่นแม่นแม่น ปู่เลขออกแล้วจังซี้
ครับ
สองศูนย์ล่างว่าซั่นออกสองศูนย์ล่างนี่ลีบ่เชื่อ
คนอยู่เมืองบังบดนี่ออกไปฮ้องบอกเลข
อ่าฮ้องบอกเลขปู่อยู่เรื่อยไม่ยิ่งแหม
อืมเดี๋ยวนี้บอกบ่ค่ะ
โสกันก็มีนั่งยืนโสกันเป็นกลุ่มๆอยู่ปู่ก็ในฝันปู่ก็ย่างผ่านปู่ปู่เลขออกแล้วว่าซั่น
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่านะครับ มาที่ปู่วัดป่าดงดิบนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับตอนนี้เราก็จะเข้าไปในป่านะครับ เพื่อมาขอโชคขอลาภนะครับ ตามประวัติที่นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะเดี๋ยวเดิน ไม่ทันเพื่อนนะครับ <laughs> มีแต่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็ปู่ก็เดินนำหน้านะครับผม ครับปู่ก็จะพามาขอแนวทางนะครับ เอาแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม ครับอันนี้คือกุฏิหลวงปู่นะครับเนาะ
ปูครับอีกที่ครับ
ครับ
ถ้าเขาไปเบิ่งนะครับเนาะว่าจะไม่เปียกเบิดอีหลีบ่
อืม เราก็ได้มาถึงกุฏิหลวงปู่นะครับ
ไม่เกินบ่
ครับผมอันนี้เราก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับเนาะครับอุ้ยต้นไม้ต้นต้นต้นตะเคียนเหรอครับปู่ อืม นี่นะครับ เราก็ได้มาถึง ต้นตะเคียนแล้วนะครับเนาะ เป็นป่าเลยนะครับปู่ อืม
เป็นน้ำเนาะ
ครับ
เป็นน้ำ
หิวมันออกน้ำมันออก ไหล
เป็นเป็นป่าดิบเลยนะปู่เนาะ
ป่าดิบป่าดิบ
โอ้ ครับ
มีสามคนโอบพุ่นแหละ
โอ้ครับ
กลางป่านะต้นไม้ใหญ่
แสดงว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง
อันนี้มันบ่กลางดอกนี่มันอยู่ขอบๆซื่อ
มันอยู่ขอบขอบป้า
ขนาดขอบขอบนะครับปู่
แสดงว่ามีคนมา
ๆอ่า
ยุ่ง
ขอโชคพี่น้อง
ยุ่งหลายขนาดพี่น้อง
โอ้
มือห้อยเป็น
ครับห้อยจุดธูปจุดเทียนอยู่มีอยู่
จูดไว้
นี่เป็นโพนอยู่ค่ะเนี่ยโอปอ
ห้อยเพิ่นมาขอโชค
เป็นโพนนะครับปู่
เบิ่ง แสดงว่ามีคนมาได้โชคได้ลาภ
โอ้ยยุ่งกัด
ยุงก็หลายหลายนะครับ
ยุงก็หลาย
เออยุ่งคักเด้ปลาดงดิบเนาะ
ครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับปู่เนาะ
เขามากลางป่าค่ะเนาะค่ะมื้อนี้
ลุ่มเข้าไปบ่พี่น้อง
อ่า
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนตัดต้นไม้ไปเยอะ
โอ้โหครับผม
คนลักตัดไปเยอะเขาว่าเป็นแดนประหารเก่านะ
โอ
โอ้
เพิ่นเว้าสืบกันมาโดนแล้ว
้
เป็นเมืองเก่า
ครับ
เมืองเก่าเมืองโบราณ
สมัยโบราณ
มาใหม่ๆก็เจอเยอะแหละ
เอ้าปู่ก็เคยเจอเหรอครับปู่
เจอเจอมาอยู่ใหม่ๆก็เจอเจอเขาทำกับข้าวกับน้ำอยู่ข้างในนี่แหละ
อืม ครับ
อืม
โอ
โอ้เป็น
เสียงปังเป้งปังเป้งปังเป้งอ่ะ
้ เป็นเมืองบังบดอย่างนี้เหรอครับปู่
อ่าคล้ายๆนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
โอ้เป็นพุ่งโอปอ เป็นคล้ายๆเมืองบังบด
อ่า
ครับ
คือว่าเจอคนเฮ็ดกับข้าว ปู่เขามานั่งสมาธิในนี้เลยบ่ค่ะ
แม่นแม่น เพิ่งมาเข้าปีนี้ละแต่ว่าทุก
อืม
อืม
บ่ได้เข้ามามาอยู่เจ็ดปีแปดปีก็บ่ได้เข้ามานี่จักเทื่อเข้ามาแต่เดินสำรวจแล้วก็ออกไป
อืม อ๋อครับผม
ครับเจ็บ
เพิ่งปีนี้ละเพิ่งมาเจาะเข้ามานี่ละ
อืม
อืม
อ่า
เพิ่งปีแรกที่มาเอ่อเจาะเข้ามาเห็นต้นไม้ต้นนี้เนาะปู่เนาะ
อ่าอ่า
ครับ
บัดนี้ทางเราเข้าไปหาต้นไม้ใหญ่ๆทางนี้ไปบ่ได้บ่ปู่
โอ้ทางยาก
ทางยากติครับอ๋อ
ทางยากปู่ว่าทางยาก
เพิ่นบ่ทันได้แปลงทาง
มันเป็นป่าดงดิบครับ เอฟ
อย่า
มัน
ซี
อืม
เฝ้าเข้าไปนะพี่น้อง
ต้องข้ามคลองข้ามคลองนี่ไปมันจะต้องข้ามห้วยไป
โอ้
โอ้
ข้ามห้วยไปมันจะต้องเลาะ เลาะขอบไปเลาะขอบแล้วตัดเข้ามากลาง
ค่อยเข้ามาอีกเทื่อหนึ่ง
มันมันหก
อืม
ครับผมอืม
ครับ
มันอันตรายพี่น้องบอกง่ายๆซะ
อันตรายอยู่มันหกหก
มันเป็นป่าดิบเนาะ
มันยังมันมัน
ป่าดงดิบ
มันยังอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็เลย
ยุงก็หลาย
เออ
งงูก็หลายไหว
ขนาด อ่า
อืม
หือ
อืม
งูใหญ่เลยบ่ค่ะ
อืม
บ่รู้คือกันบางเทื่อก็แต่กี้ก็มีฮอดจงอางพุ่นละ
อืม โอ้ครับผม
แต่กี้นี่
ไหว
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่ามันไปไสแล้ว
เอ่อเอ่อคือปู่คือว่ามีผู้หญิงแต่งชุดไทยออกไปหาปู่อยู่เรื่อยๆบ่ครับ
แต่กี้มัน แม่น มันก็มีอยู่มีมีในความฝันนั่นล่ะ
อืม อ๋อ
เพิ่นไปว่าจั่งใดแหน่ค่ะปู่
ออกไป ออกไปก็ ชวนเล่นไฮโลเล่นไพ่ชวนเล่นไปนั่นเล่นนี่แหละก็บอกเลขกันละ
เออ
ครับ
โอ
เออ
เป็น้ผี
อืม
ใส่ชุดไทย
ใส่ชุดไทยแม่ยิงแต่ว่า
อืมอืม อืม
อืม
ผู้ชายบ่เข้าไปเข้าไปแต่แม่ยิงไปนำกันสอง
ครับ
อืม
คน
อ๋อ
อืม
ผู้ชายผู้หนึ่งแม่ยิงผู้หนึ่งแม่ยิงที่เข้าไปหาแบบคุยกับกับปู่นั่นล่ะ
ครับ
ครับ
เออปู่ปู่ปู่จังซั่นจังซี่
อืม
อืมครับ
ชวนคุย
ครับผม
มามามาเล่นไฮโลกันว่าซั่น
เออ
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกแนวทาง
ในฝันในนั้น
อืม
อ่า
อืม
อืม
แต่ว่าผู้ชายบ่เข้าไปผู้ชายยืนอยู่ไกลๆพุ่น
งวด
ครับ
อ๋อ
งวดนี้บ่บ่เข้าฝันบ่ค่ะปู่งวดนี้
เข้าไปแต่แม่ยิง งวดนี้บ่ฝันเลยยังบ่
งวดนี้
อืมอืมยังบ่ทันได้
ฝัน
ต้องต้องใกล้ๆเหรอครับปู่
มาบ่ปู่
มันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าบางบางครั้งมันก็เข้าพรรษาหรือว่า
เออ
อย่างนั้นนะ
อืม
อืม
เข้าพรรษาแล้วก็บางทีมันก็
ครับ
มาตอนเข้าพรรษาบางทีก็ออกพรรษาก็ไม่แน่
อืมครับผมอืมมา
มาอยู่เรื่อยๆ
มาอยู่เรื่อยมาบ่บอกเฮาดอก
มาอยู่เรื่อยๆ อืม เออ
อืม
ยาม ยามวันเพิ่นบ่ไปจังหันบ่ปู่
ฮะ
ยามวันเพิ่นบ่ไปจังหันบ่
<laughs>
อือ อ๋อ ยามวันเพิ่นบ่ออก
ว่า ออกบ่ออก
ครับ
ออกยามมื้อคืนแล้ว
มันก็สิออกแต่ยามคืน
แต่ว่ามาตอนมาตอนมาครั้งแรกก็ออกออกมาเป็นกลุ่มละ
อืม
โอ้ออก
อืม
เสียง
จากป่าเนี่ย
เสียงเสียงตีกระดิ่งตีหยังออกไป
อืม อืม
ย่างเป็น ขบวนมาแห่กันเข้ามาก็มี
ครับ อือ โอ้ ครับผม
แห่กันมาตอนปู่มาอยู่ใหม่ก็ได้ยินเสียงหมู่นี้โยมก็ได้ยินคือกันกลางเว็นก็ได้ยิน
เออ กลางวันก็ได้ยิน
อืม
เสียงตีกระดิ่งตีฆ้องตีหยังมา
อืม
ครับ
แห่มา
ครับ
เสียงอึ่งเสียงอะไรก็ดัง
อืม
ระงมไปหมดแล้วตอน
อืม
เอ้าปู่
นี้
อ่า
คันลักษณะนี้สิบ่คล้ายๆเมืองบังบดเมืองลับแลจั่งซี้บ่
คล้ายๆจั่งซั้น
ปู่
อืม
อยู่เป็นหมู่บ้าน
มันสิเป็นหมู่บ้านบางครั้งก็ได้กินเฮ็ดกับข้าว
อืม
ได้กินเฮ็ดแกงหน่อไม้ซอกหน่อไม้ส้มจนคนแถวนี้เขาว่าปู่เฮ็ดหยังยามยามกลางคืนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวอิหยังว่าซั้น
อืม อืม
เออ
โอ้ยสิได้เฮ็ดอิหยัง
ครับ
อืม
เออ คือได้กินอาหารโชย
ได้กินอาหารช่วยไป ให้ให้เขามีแถวนี้มีเถียงนามีหยังหลายหลายอยู่
ครับ อืม
ออกไปนี่มันเป็นป่าอันเป็นไร่ของไทบ้านดอนกอยเด้นี่
อ๋อ
เขียงซับหยังซับอาหาร
อ๋อ
ได้ยินเสียงเฮ็ดกับข้าว
เสียง โป้งเป้งโป้งเป้งโขกตำ
อ๋อ ครับผม
นั่นตำนี่เท่านั้นล่ะ
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปู่บ่ค่อยบ่ค่อยได้ยินเพราะว่ามันมันลึงแล้ว
ครับ
อ๋อ
เมื่อใหม่มันบ่ลึง
อืม
<laughs> มัน
ครับ อืมอืม
ได้ยิน
ครับผม
มาใหม่ๆเพิ่นเฮ็ดให้เห็น
เอ้ยเฮ็ดให้เห็นแต่เดี๋ยวนี้เงียบ
เฮ็ดให้ได้ยิน
ครับ
บ่ได้อิหยัง
ครับ
ปู่ย่างยามคืนปู่ก็ย่างมามาก็บ่บ่เห็นหยัง
อ๋อ
อืม
ตีหนึ่งตีสองปู่ก็ย่างเลาะเดี๋ยวนี้
ครับ อืม
ปู่เพิ่งเจาะทางย่างเข้ามาเพื่อเข้ามาต้นแม่ตะเคียน
อ่า เจาะปีนี้ละ
ครับ อืม
ค่ะ
ตอนแรกก็บ่เข้ามาจักเทื่อ
อั่น มี มีผู้ไปบอกปู่บ่ครับว่าต้องเฮ็ด เอ่อ เข้ามาหาต้น
บ่บ่
ไม้ต้นนี้
ปู่ปู่เพิ่นธุดงค์มาเพิ่นมาเฮ็ด
โอ
ปู่บ่ได้เป็นคนเฮ็ดเด้
้ ครับ ๆ
ปู่ปู่นั่นเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นเพิ่นมาจากโคราช
โอ้เพิ่น ครับ เพิ่นส่องเห็น
ครับ
เพิ่นมาส่องเพิ่นเลยก็เพิ่นเลยมาเฮ็ดทางก็บ่เข้าใจคือกันปู่ก็บ่ฮู้ว่าเอ้าคือคือคือเฮ็ดเข้าไป
เออ
เข้าไปลึกๆว่าซั่นอยากเข้าไปลึกๆว่าซั่น
ครับ เออ
เออเพิ่นเฮ็ดก็ปล่อยเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละเพิ่นมาพักอยู่นำ
ครับผม เออ ครับ บัดเฮ็ดเข้ามาแล้วค่อยรู้ว่ามีต้นตะเคียนอยู่นี่
ปู่ก็บ่คิดว่าสิเข้ามาเด้ <laughs> เพราะว่า
โอ้
เออ
มันอันตราย
ครับอืม
ครับ
นั่งกลางคืนกับเขาก็เขามาพ้องูใหญ่หลายเทื่ออยู่
ครับ
ว้างูใหญ่
อืม
งูใหญ่
ครับ อืม
พวก ชาวไร่ชาว
มีคนมาถาก มีคนมาขอโชคอยู่นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ยังไม่มีหรอกมีแต่
งวดนี้งวดที่สามแล้วครับปู่
อ่าอ่าเข้างวดแรกงวดที่สองมันเข้าหกศูนย์ศูนย์หก
ครับ มันออกศูนย์เก้า
ออกศูนย์เก้า
อ๋อมัน
งวดนี้งวดที่สาม
งวดนี้งวดที่สามครับ
เข้าสองงวดแล้วบ่ค่ะ
ครับ
เอาของหมดเลยเด้
ปู่สิจุดธูปให้
อืม เอา ปู่จะจุดธูปนะครับผม
ปริตังปะตุ สักเกกามิจโลเกเจกันตเตตันตะระเกวิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตโลเวเคหันตุเขเต ภุมาจยันตุเทวาชลทระปิสเมยคตันตปนาคาทิตตาสกยังมณีวัตนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนคาโรอายัมปทันตาธัมมัสสนคาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสนคาโรอายัมปทันตา
สาธุสาธุสาธุ
อ่าได้แล้วตัวสามตัว
ฮะ
โอ้ปู่
ได้แล้วครับปู่สามตัว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ๋อ
เอา
เห็นแล้วปู่เห็นแล้วครับเอฟ
จุดธูปปู่เห็นแล้วครับ
ซี ครับ
ปู่จุดธูปปู่ปู่เห็นเลยค่ะ
อืม
ปู่ระวังตกน้ำนะครับปู่
ระวังตกเลยค่ะปู่
อืมปู่เห็นแล้วครับ
หื
ไม่ต้องไม่ต้องท่า
บ่ต้องเลยว่าซั่น
ไม่ต้องค่ะ
ถ้าเขาเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วว่าซั่นครับอือ
บ่ให้ท่าเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ต้องท่าว่าซั่น เอฟ ซี
อืมตัวไหนแล้วครับปู่
อันละอยู่เฮ็ดเฮ็ด
ดูดูเห็ดพี่น้อง
ตรงกลางนั่นแหละ
เห็ดกลางพี่น้อง
อ่าถ่ายดูนะ
อยู่เฮ็ดกลางติ
เห็ด
อ่า
เห็ดเห็ดอันกลางพี่น้อง
สามตัวเลยเรียงกันนะ
อือฮึใช่ครับ
อืม
อยู่เฮ็ดอันกลางนะครับเพื่อสามตัวเรียงกันเลยปู่ว่าครับ
ต้องให้ปู่บอกละ <laughs> บาด
ตัวไหนครับปู่
อืมแม่นดีพี่น้อง
เออปู่เห็นเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
อืม
อืม
เจ็ดสี่เก้า
เอฟ ซีเห็นตัวใดครับ
งวดนี้งวดที่สาม
ดูเอานะ มันจะใช่หรือเปล่า
ปู่เห็นเจ็ดสี่เก้า
โอ้ยเอฟ ซี เห็นเป็นเจ็ดแปดสี่
อืม
ปู่เห็นเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เออ เอฟ ซี เห็นเนาะ
เจ็ดสี่เก้าครับพี่น้อง เอฟซี
เจ็ดสี่
ทุกท่าน
อ่า
เก้าอัน
เจ็ดสี่เก้าครับ
ดูดูสิเหมือนกันไหม
จุดปุ๊บเห็นปั๊บโลด
เห็นเมื่อเมื่อจุดธูปเห็นปั๊บ
อ่า
อ๋อ
เลยครับ เอฟ ซี ครับ
เจ็ดสี่เก้า
อืมครับเจ็ด
อันนี้ประกาศค่ะอัน
อ่า
สี่เก้า
นี้คือปู หาวาสิตัวเดียวกันบ่เสียงท้ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เห็นไหม มึงก็ กูจะสี่คนพี่น้อง
ล่อเลขถูกนะคะ
เนี่ย
โอ้อยู่ตรงนั้น
อันนี้
แม่นดีๆพี่น้อง
อ่า
ตรงไหนครับปู่
เอาไม้ปูซีไม้ด้วยครับ
ปู่ชี้ดูอีกรอบเลยครับปู่
โอ้แม่นอีหลีนี่
อ่า
เอออยู่แถวนั้นเลยครับเรียงกันอยู่หั่นนี่
อ่าเรียงกันนะ
โอ้แม่นอีหลีครับ
อืม
เอฟ ซี เจ็ดสี่เก้าอีหลีครับ เอฟ ซี ครับ
งวดนี้ก็
อืม
งวดที่สามนะครับปู่
อืม เข้างวดผิดงวด
เก้างวดสิบงวด
ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับปู่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าแต่ว่าปู่ต้องเป๊ะๆเนาะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์มันไม่คิด
อืม อืม
นั่น
แต่ปู่ไม่ได้กลับใช่ไหมครับ
ไม่กลับ
อืม
<laughs> ตัวเดียวเลยเหมือนกันอย่างนี้แหละ
ครับ
ไม่ได้กลับไม่อะไร
อันนี้ก็เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เห็นตัวใดคอมเมนต์ได้เด้อค่ะปูเป็น
นะครับเนาะ
ดูดิ
เฮ็ดดอกเฮ็ดหยัง
บางที เอฟ ซี จะเห็นตัวอื่นก็ได้
ครับ
<laughs> ก็ถ่ายไปดูสิ
ต้องเบิ่งครับเอฟซีครับว่าเห็นบ่ครับ
มีห้อยอันนั้นเพิ่นมา
เอฟ ซีครับ
ครับ
อ่า
เอาอยู่เนาะ
เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆนะครับ
สิบ่ตรงกันกับปูว่าเจ็ดสี่เก้าแต่ว่าอย่าลืมกลับหัวเป็นเจ็ดสี่หกเด้อ
อืมแม่นอีหลีอยู่
อืม
เจ็ดมาแล้วครับ
มาให้จุดแน่โอเจนุช ถูก ถือดีๆจับจังซี่ถูกมันจะบ่เหี่ย สามสี่ห้ เจ็ด แปดเก้า
ออกตัวได้เลยเลขธูปเฮา
สามตัวเรียงกันเลย
ครับ
แม่นี่ดี
อืมเจ็ดสี่เก้าอีหลีของปู่อีหลี
อืม
เลขธูปตัวแรกมาเจ็ดเลยพี่น้อง
เอาเพิ่นให้สามตัวแล้วก็สองตัว
เออ
โอ้เจ็ดหนึ่งนะครับผม
ป๊าด เพิ่น
อืม
เลขธูปอะไรมีสองข้าง
ภูมิอยู่นี่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ
อืม ซึ่งแปลกเลยบ่เคยมีบ่เคยเห็นจักเที่ย
อืม
ก็อาจสิมีอยู่เราบ่เคยเห็น
ใช่ครับ
อืม
มันคือไปกองกันอยู่ทางใต้เบิ่งมาอ้ายพี่น้องคือเป็นจั่งซี้ค่ะ
เอาๆเป็นหยังคือไหลมาซั่น อ๋อเอฟ
อืมครับพี่ น้อง
ซี เอฟ ซี ครับ คือเป็น
เอฟ ซี
เป็นน้ำไหลมาไสครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ หือ
อันเป็นควันขาวโอ้ยสาธุสาธุ
อันนั้นไหลออกมาอีกแล้วครับเอฟ
ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอ้ลาภฝากต้อนเอฟ
ซีครับ โอ โอ้ เป็นขวดไหลออกมาติ
ซี พี่น้องทางบ้าน
อืม
โอ้ครับ
ปกติควรจะขึ้นเทิงพี่น้องแต่ว่าอันนี้ไหลลงล่างครับ
เอฟ ซี เออ
แปลกทุกอย่างค่ะ
โอ้
เลขธูปมีสองข้าง
ปู่มาดูครับปู่
เออ กำลังไหลลงมาครับ
เอ้า
ขวดไหลลงข้างล่างเลยครับ
พอไหวเลขธูปมีสองข้างค่ะ
ฮะ ติ
สองข้าง
ทั้งหน้าสามตัวทั้งข้างก็สิสามตัวออกมาแล้ว
เออเอาสิได้สองคู่พู้นน่ะ แต่ว่าขวดนี่ติมันไหลลงน้ำดินได้จั่งใดวะ
อืม
ปกติเป็นน้ำขาวๆอันนี้เป็นขวดไหลลงน้ำดิน เอา เอฟ ซี ครับ เป็นเรื่องแปลกๆนะครับเด้อ เอฟซี
ไหลลงไปน้ำหัวห้อยน้ำเลยพี่น้อง
อืม
โอ้ข้าง
อืม
ข้างที่สองนี่แปดสาม
หืมข้างนั้นแปดสาม
เออ คู่นี้แปดสาม
คู่นี้เจ็ดแปด
อืม
ต้อง
ควรไหลลงไปน้ำคลองน้ำครับพี่น้อง
อืม อืม
ข้างทางนี้ทางนั้นเจ็ดแปดข้างทางนี้
ที่แรกว่ามันน้ำเนี่ยไหลไป
ทางนี้หนึ่งสามหรือเจ็ด
แปดสาม
ฮะ
อัน
แปดสามจังได
เจ็ดหนึ่งแปดสามหนึ่งสามครับเด้อขวดไหลลงมาได้ยังไงครับ
แต่ว่าตัวเลข ที่หลวงปู่เพิ่นเห็นครับนี่เพิ่นเห็นนะพี่น้องนะเพิ่นเจ็ดสี่เก้าแต่
เอฟ ซี อืม
เจ็ดหนึ่งกับแปดสามมาพ่อ
ว่าเขากลับหัวให้เจ็ดสี่หก
เออ มามาแปลกแต่ขวดนี่ล่ะ หันขวดหายแล้วบัดนี้ขวดขึ้นหายแล้ว
อุ้ยอ้าวมาหันควนแลนน้ำผืดเนาะ
อืม เออ ขวดแล่นนำพื้นน่ะ
ค่ะ ตอนนี้เหตุการณ์ปกติควนหายแล้ว
แต่มันแปลกตรงที่ว่าทำไมธูปมาขึ้นสองฝั่ง
อืม
แม่นค่ะเพิ่นคือให้
จากข้างข้างออกพุ่นละลอยมาจากป่าพุ่นละป่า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 ตรงดิบมองกันมันมองเค็ดๆตอนละ
อืม
ครับ
ครับ โอ้ หม้องเผ็ดๆอืม
มองกันไม่ไผแต่แต่ต้องได้แถวนั้น
โอ
ครับ
เอาคือ
้เป็น
เจ้าของเขาบ่กล้าทาง
ว่าคือว่าแคทค่ะ
ป่าหนึ่งตรงนั้นเห็นไหม
ครับ
ดอนหนึ่งอะ
ค่ะ เป็นเป็นหยังค่ะ
ตรงนั้น
มีคนเจอดีบ่ค่ะ
มันเข็ด
เคส
อืมเจ็ด
เข็ดเจ้าของก็บ่กล้าทาง อยากเฮ็ดให้ยี่ตายเขาก็เฮ็ดบ่ได้
อืม
คันเป็นมัน
อืม
อืม
เกิดเหตุการณ์หยังค่ะ
มันตายตายหลายแล้ว
ตายหลายแล้ว
อ่าตายหลายแล้ว
โอ้ย
ป่านี่ก็ธรรมดาบ่ตาย พวกบ้านก้างตายเป็นเจ็ดคนนี่มันเข็ดคือหยังนี่แด้ว่าซั่น
เอากล้อง
ครับ
อืม
เอาปูเลยมาเฮ็ดหยังเขาเนาะเขาสิมาเฮ็ดหยังปู
ครับ ครับ
ปูมาดีเนาะครับ
อ่ามาดี
เฮามาเฮาปฏิบัตินะปูเนาะ
มาปฏิบัติมานั่นเฮาบ่ได้มานั่น เข้ามา
ก็เหมือนก็เหมือนเมื่อกี้ตั้งกล้องยังไงก็ตั้งกล้องไม่ได้ครับที่ปู่เรียกนะครับ ปู่
อ่า
ก็เลยอธิษฐานจิตขอนะครับ ขอลูกลูกมาขอถ่ายทำอย่างเงี้ยก็
อ่า
ไลฟ์สดถ่ายได้เลยนะครับ ปู่ เมื่อกี้ตั้งกล้องไม่ได้นะครับ
ตั้งไม่ได้ไล่สดแล้วแล้วก็หาย
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าแถวแถวนี้เนี่ยรถแมคโครรถอะไรมาเจาะหาสมบัติแถวนี้ก็จมลงไปทั้งคันเลย
โอ
ว้าย
โอ้
้ ครับผม
รถแมคโครจมเบิดคัน
จมไปทั้งคันก็จุดธูปอธิษฐานขอให้ขึ้นก็ขึ้นได้
ครับผมโอ
จมลงใส่ค่ะปู
้
พวกรถอันแมคโครเขามาขุด
ล่ม
สองคู่
เอาควบคู่กันไปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่ปู่เพิ่นจุดธูปแล้วก็เห็น
สามแล้วค่ะ
แดงๆ
ไม่เจ็ดกับหนึ่งนะครับเนาะเอา
โอ้แห้งขยาย
เจ็ดสามเพราะว่าถ้าหนึ่งจะตรง
แห้งสูง แม่นอีหลีสองสี่เจ็ด
เจ็ด แปด
เจ็ด
สองสี่เจ็ดบ่ปู่
เจ็ด
เออ
แม่นสองสี่เจ็ดอีหลี
สวัสดีค่ะ
เออ
เห็นเป็นตัวใดเนาะพี่น้อง
เออสองสี่เจ็ด
เออ
โอ้ยปวดเอว
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับเนาะเลขธูปเลขธูปแปลกครับมาสองข้างเลยครับ
เออ
ไม่ชัดค่ะ
มันเคยมาไหมล่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
เอ้ามันทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม จักว่าปู่อันนี้แปลกๆครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมแนวทางของ
แปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด
แม่นครับเจ็ด
พระป่าดงดิบนะครับเนาะครับเป็นครั้งแรกที่ทางแอดมินได้มีโอกาสได้เข้ามานะครับเนาะครับปู่ก็เล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆนะครับครับงวดนี้งวดที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพิจารณาดูครับถ้าชอบแนวทางของปู่นะฮะปู่วัดป่าดงดิบนะครับ ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ผมช่องโอปอพารวยนะครับ
ที่ไปเอานำกัน
อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สามหนึ่งเจ็ดค่ะ
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
สามหนึ่งแปด
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
สามหนึ่งกับเจ็ด
ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะเห็นหนึ่งสามนะคะ
นะครับเนาะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ในป่านะครับขออนุญาต
ปูมันเห็นอยู่ต้นไม้ตะเคียน
ลงคลิปก่อนนะครับผมจะขออนุญาตออกไปก่อนนะครับเนาะ
เก้า สองแปดเจ็ดนะคะ
เพราะว่า ปู่บอกว่าระวังงูใหญ่
เพียงเก้า
นะครับ แล้วก็
สอง
ยุงเยอะมากนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม
มาสอง